สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์ครับ เป็นของ Lazada นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้สั่งซื้อนะฮะคือเป็นร้านที่ผมสั่งซื้อชั้นโลหะ เขานึกเสน่หาอีท่าไหนไม่รู้เขาก็ส่ง <laughs> ของขวัญมาให้ผมเขาแชทมาในช่องแชทนะฮะระหว่างร้านค้ากับคนซื้อ เขาบอกว่ามีของสมนาคุณมาส่งให้กับลูกค้าเป็นอะไรผมก็ไม่รู้แต่ก็มีน้ำหนักอะ ไม่รู้เป็นระเบิดหรือเปล่า <laughs> ก็ packing <laughs> เรียบร้อยดีนะฮะ ก็ให้เครดิตร้านเขาหน่อยนะฮะ ผมซื้อ เนี่ยผมเอาไว้ขยายไปวางไว้ไหนแล้วเนี่ย เนี่ยหลงหลงลืมๆแบบเนี้ย นี่นะฮะผมซื้อชั้นวางของจากเขานะครับ ชื่อร้านอะไรเนี่ยโอ้โหตัวมันเล็กมาก ร้านซาม่าเฟอร์นิเจอร์ร้านซาม่าเฟอร์นิเจอร์นะฮะผมซื้อ ชั้นวางของเขา ก็ราคาประมาณ500นะฮะ500ไม่แพง เขา ส่งของกำนัลมาให้ผมเขาก็แชทมาในช่องมีของสมนาคุณมาให้ลูกค้าด้วยไม่รู้ว่าผมซื้อเขาคนแรกหรือเปล่า <laughs> ลองแกะดูกันครับว่าเป็นอะไร ส่งมาเมื่อตอนบ่ายนี้เอง ก็รีวิวซะเรียบร้อยเลย บาทเดียวไม่ได้เสียเลยนะตัวนี้เขาส่งมาให้ซื้อของเขาอย่างเดียว ซื้อของก็ส่งไม่นานครับ3 วันร้านนี้ อะไรก็ไม่รู้ฮะไม่ใช่ระเบิดแล้วผมสบายใจแล้ว <laughs> มีอะไรเนี่ย Imported ingredient from Korea Dema Sale อะไรก็ไม่รู้อะ นี่นะฮะตัวหนึ่ง แล้วอีกอันหนึ่งก็ เฮ้ย เขาส่งอะไรให้ผมเนี่ย แต่ผมเป็นผู้โชคดีมั้ง <laughs> ซื้อของออนไลน์มา ซื้อของออนไลน์มาโอ้โห เป็น10 ปีไม่เคยมีใครส่งให้ถึงขนาดนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นผ้าอะไรสักอย่างอะ เป็นผ้าถุงอะ นี่นะฮะ ใช่เป็นผ้าถุงจริงด้วย เอ้ยไม่ใช่ฮะเอ้ยใช่ดิ นี่ไง เป็นผ้าถุงฮะ เอาใช้เป็นผ้าปูโต๊ะก็ได้นะเนี่ยสวยดี นะ เขาส่งผ้ามาให้ผมผืนหนึ่งเอ้ยผมซื้อของเขาแค่500นะฮะ500กว่าบาท เขาส่งของขวัญให้ผมอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เป็นผ้าถุง ใครจะใช้ผ้าถุงเนี่ย <laughs> แต่ก็เป็นผ้าปูโต๊ะได้นะฮะเป็นผ้าคลุมอะไรอะไรได้ นะฮะสวยดีไหมล่ะสวยไหมล่ะเอามาตัดทำผ้าเช็ดหน้าก็ได้เลยเนี่ยโอ้ยแต่ไม่ตัดหรอก เขาส่งผ้ามาให้ผมเฉยเลย สงสัยผมเป็นผู้โชคดีซื้อของเขา นี่นะฮะ <laughs> สวยอ่ะสวยไหม เอาไปให้ใครดี ผ้าถุง ลายสวยฮะ ลายสวยเชียร์ ซื้อของมาตั้งนานก็เพิ่งจะได้ของแถม สงสัยก็จับฉลากเป็นผู้โชคดีมาแต่สวยนะผ้าสวย แล้วก็ อีกตัวหนึ่งฮะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย Imported ingredient from Korean Chine de Marcel เหมือนจะเป็นดารานะ เป็นภาษาเกาหลีแล้วตัวเล็กด้วยผมก็ไม่รู้ละ น่าจะเป็นพวก อาหารเสริมหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องแกะดูนะ ไม่แกะก็ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวเราแกะดูกันครับ โอ้ยเครื่องสำอางแหงเลยเนี่ย โอ้ยจริงๆด้วยอ่ะ <laughs> เป็นเครื่องสำอางนะฮะ ก็ถือว่าโอเคดีฮะ คลิปนี้ก็คงไม่ลงแล้วมั้งฮะเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ หรือจะลงเอาไว้ขำๆ <laughs> ก็เป็นของ complimentary นะฮะ อภินันทนาการ เขาส่งมาให้ผมไม่รู้เขาชอบอะไรผมนะ ก็เป็นอันนี้ก็ต้องให้ทางผู้หญิงใช้นะฮะผมก็คงไม่ได้ใช้ละ ก็มีพวกเครื่องสำอางแล้วก็ ผ้าถุงนะฮะหรือว่าผ้าอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ก็ขอขอบคุณทางร้านนะฮะเฟอร์นิเจอร์ อะไรเนี่ยเดม่าเฟอร์นิเจอร์อะไรนะฮะที่เขาส่งมาให้ ก็คลิปนี้ขำๆนะครับก็ขอบคุณเพื่อนที่ตามชมคลิปมากำลังใจมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ เนี่ยแค่นี้เราก็ยิ้มมีความสุขแล้วฮะความสุขก็อยู่ที่ใจครับ